สวัสดีค่ะ วันนี้นะเราจะมารีวิว กระดุมอะไรเอ่ย กระดุม ถักเอาไว้ติดในเวลาถักผมเสร็จเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีสีอะไรบ้าง สีขาว สีน้ำตาล สีขาวดำ สี เทา สีชมพู สีเทา สีขาว ดำ น้ำเงิน ขาว แดง เหลือง ส้ม เขียว นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย แกะดีๆเดี๋ยวกระจาย ใช้กรรไกรดีกว่าเนาะ อะชึอะชึอะชึ ตัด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  อะชึตัด ฉีกขาดไหมไม่รู้ มาเลยมาเลย เอาเป็นว่านะ วันนี้เราต้องลาไปก่อนแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ